หน้าตามันเหมือนไอ้จวดจ้า เลี้ยงตัวเดียวไม่น่าจะรอดนะ4ตัว 6 ตัว 15 19 มาเลี้ยงสัตว์ดึกดำบรรพ์กันค่ะ
ไม่ใช่หนึ่งแต่มาถึง2ถุงเลยค่ะและน้องก็คือไอโซพอดนั่นเองว่าเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์เพราะว่าน้องเขาเคยอยู่บนโลกมากว่า300
และ ที่บอก เพราะ
ล้านปีแล้วเขามีแบบเป็นหมื่นสายพันธุ์เลยนะที่อยู่บนบกแล้วก็ในน้ำเราได้น้องมาจากบ้าน
น้อง ทั้ง น้ำ
MJ Isopod ก็จัดชุดพร้อมเลี้ยงไปเลยชุดเขาก็จะมีสแฟกนัมมอสเปลือกไม้ใบไม้แห้งดินแล้วก็อาหารน้องค่ะให้ถ้วยใส่อาหารมาด้วยนะบันไดให้น้องขึ้นไปกินด้วยเดี๋ยวเรามาเริ่มจัดที่อยู่ให้น้องกันเลยไอโซพอดเราเห็นมานานมากแล้วนะแต่เพิ่งจะได้มีโอกาสเอามาเลี้ยงจุดเริ่มต้นมาจากไอจวดเลยคือไอจวดมันเป็นแมลงสาบดูเบียใช่ปะไอจวดตัวเมียเนี่ยคือหน้าตามันเหมือนไอโซพอดเลยเว้ยจู่ๆก็คิดอะไรได้ขึ้นมาไม่รู้ฉันสามารถเลี้ยงไอจวดได้ไอโซพอดฉันก็เลี้ยงได้ละวะบ้านเสร็จแล้วย้ายน้องเข้าบ้านกันน้องคือแบบจิ๋วมากน้องขดตัวม้วนเสือได้ด้วยแหละที่เราได้มาเป็นน้องเพิร์ลนะสีแบบขาวๆวาวๆเหมือนไข่มุกแหม่เขาไปอยู่บ้านใหม่นะลูก
ค่ะ ใน เปลือก มี ค่ะ มี แต่ ค่ะ แล้ว จุด ถ้า ไอ
ไอโซพอดเขาเป็น crustacean นะเป็นกลุ่มเดียวกับพวกกุ้งกั้งปูค่ะหน้าที่เขาคือเป็นผู้ย่อยสลายนะกินพวกใบไม้แห้งเงี้ยดูเลี้ยงง่ายโฮกโฮกตัวเล็กเกินหายใจทีก็คือตัวปิ๋วแล้วนะไปไหนลูกกลับมาก่อนเนี่ยดูดิ
นะ ค่ะ นะ เอา ให้ นะ เนี่ย
baby มันไซส์แค่เนี้ยจริงๆมันมีเล็กกว่านี้อีกนะที่อยู่ในกล่องคือซื้อมาไม่ได้ซื้อแค่ตัว2ตัวนะจ๊ะเป็น 10จ้าในกล่องลูกเล็กเด็กแดงมันเต็มไปหมดนี่ไซส์โตแล้วนะก็จะตัวแค่เนี้ยไปลูกเด็กดีเด็กดีอาหารให้น้องก่อนมันกินก็น่ารักแบบขนลุกแปลกๆท้ายใส่น้อง
กล่อง เป็น นี้ นี่ ลง เท ตอน สุด
springtail เข้าไปด้วยแม่บ้านช่วยทำความสะอาดทายว่าในกล่องนี้มีน้องกี่ตัว
เป็น ให้